วันแม่แบบนี้ลูกที่ดีขอเป็นสายเปย์ไปเลยจ้า
ค่ะ โอ้
เริ่มกันที่เปย์คนแรกนี่เลยค่ะลำไยไหทองคำคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่แบบว่าทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจริงๆเลยนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่แหละค่ะลำไยบอกเลยว่ามีความรักให้คุณแม่อยู่แล้วทุกๆวันไม่จำกัดแค่ว่า12
อืม
สิงหาคมนะแต่เมื่อวานเนี้ยเห็นบอกว่ามีเรื่องให้ชาวโซเชียลติดตามกันด้วย
อืมน่ารักมากเลยอะ เออแบบ
น้องลำไยเขาลง story คุณผู้ชมในคลิปเนี่ยก็คือคุณแม่เนี่ยกำลังคุยไลน์กับคุณน้าเขาจะทำอะไรกัน
อืม
เออ
ติดต่อขอซื้อที่นา
โอ้โฮ
ค่ะ
ฟังแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะคนทำมาหากินเนาะแต่จริงๆแล้วคุณแม่นี่นะคะขอเงินทุนน้องลำไยสะกิดน้องลำไยมานิดนึงแม่ขอไม่มากไม่มายขอ100,000พอลูก
ค่ะ ขอเท่าไรอะ
ค่
นะคะ
อ้าวทำไม
ะ
เจ้าตัวก็โอเคค่ะบอกเลยว่าพร้อมโอนแต่ปรากฏว่าตอนกดโอนจริงๆคุณผู้ชม
โอน ค่ะ
เมื่อกี้ถามหนูว่ามีตังค์ 100,000ไหมหนูก็จะโอนให้พอ
มันไม่ใช่เลขศูนย์เกินอย่างเดียวนะ
อ้อ
โอนให้ทำไมมา
คือมันเปลี่ยนเลขหน้า
มัน
800,000ล่ะ
ไปด้วยคุณแม่ขอแค่100,000น้องลำไยโอนให้ไป 820,000 เลย
<laughs> เกือบ
โอ้โ
ไปดูคลิป
ล้านน่ะ
ฮ
ค่ะ
เมื่อกี้ถามหนูว่ามีตังค์100,000ไหมหนูก็จะโอนให้พอจะโอนให้ทำไมมา800,000ล่ะ
อะไรแม่บอกว่ามีตังพอที่จะโอนนาค่านา
แม่บอกว่า100,000
แม่ไม่ได้ว่าแสนนะนกนะ
แม่ว่าแสนแม่บอกมีตังค์แสนไหม
820,000ไปซื้อนา
โอ้ แต่คนซื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยโต ปวดหัว
เอา
ผู้หนึ่งก็ซื้อกีตาร์ผู้หนึ่งก็ซื้อหน้า
แม่บอกหนูว่าแสนเดียวนะเอ๊ะมันยังไงแม่บอกไม่ใช่แม่อะไรนี้อะไรอย่างนี้แม่เขาก็อะไรอย่างเงี้ย เราก็โอเคแม่อันนี้เข้าไข่ ละลายซับแล้วนะ
ละลายซับแล้วนะ
ถือว่าเป็นของขวัญวันแม่ได้เลยไหมคะลำไย
ก็อะไรที่แม่ชอบจริงๆแล้วคือเราให้แม่เก็บตังค์อยู่แล้วค่ะก็คือแม่อยากได้อะไรแม่ก็สามารถจัดการบริหารเองได้เลยเพราะว่าแม่เขาก็เป็นคนไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้แบบว่าไม่ได้นักดื่มกินเล่นการพนันเนี่ยไม่แม่จะไม่เลยที่นาหรือว่าที่ดินอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วแม่ก็เก็บไว้ให้เราแหละอะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้มันเหมือนกับว่าแม่ขี้เกียจไปธนาคารก็อยากให้เราโอนผ่านแอปให้หน่อยอะไรเงี้ย แม่เขาชอบแอบซุ่มเงียบ ทุกวันมันก็คือวันพิเศษอยู่แล้วสำหรับหนูกับแม่เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแบบตัวติดกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แม่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆก็จะ support ด้วยกันที่แบบ ทำกับข้าวอร่อยๆให้ทานหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์กันตรงนี้อยู่แล้ว
แซวแววตาแม่เนี่ยเออ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะคุณแม่ก็แค่แบบพูดตัวเลขน้อยๆไว้ก่อนแต่
ค่ะ
อ้อ
ราคาจริงๆนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ท้ายที่สุด
เออ
เออ
น้องลำไยเขาก็เต็มใจโอนให้คุณแม่อยู่ดีเพราะอะไรท้ายที่สุดคุณแม่เขาก็หวังดีแหละซื้อไปซื้อมาสุดท้ายก็เป็นของน้องลำไยให้ลูกอิยู่ดีนะคะ
ก็ให้ลูกเหมือนเด มเออค่ะ
ถามเรื่องคุณแม่ไปแล้วค่ะนักข่าวเราก็ถามด้วยว่าน้องลำไย
อืม
อยากเป็นแม่คนบ้างปะ
อ้
เออ
ก็ยิงตรงไปแบบนี้เลยนะเจ้าตัวบอกว่าก็คุยกับทางพี่ปุ้ยไปแล้วคุณ
าว จ้ะ
ค่ะ
แฟนเขานะฮะคุณปุ้ยแอลกอฮอล์เนี่ยต่างคนก็ต่าง
อืม
happy เรื่องการทำงานไอ้เรื่องแต่งงานเนี่ยยังไม่ได้คิดอยู่กันแบบนี้มีความสุขกันดีค่ะส่วนเรื่อง baby นะถ้าจะมาไม่ติดเลยนะ
อืม
ค่ะ
พร้อมเลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยขอโฟกัสโดยเฉพาะเลยก็คือเรื่องงานก่อนนั่นเองนะคะ
อืม
อ่ะจากน้องลำไยไปต่ออีกหนึ่งลูกสาวกตัญญูคุณผู้ชมค่ะขยันขยันคนนี้นี่จ๊ะนงผณีค่ะล่าสุดก็ลงภาพสุดอบอุ่นเลยหอบเงินเป็นปึกๆเลยคุณผู้ชมค่ะเข้าไปไหว้พระในบ้านคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง
โอ้โฮ
อืม
แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันกอดเติมพลังกายพลังใจกันไปนะแหมยังไงก็อดดูแบบอดซูมไม่ได้คุณผู้ชมนะ
อืม
ค่ะ
ซูมมือคุณพ่อคุณแม่ดูซิว่าได้อะไรกันไปเท่าไหร่แบงค์เทาๆมันเตะตากันซะเหลือเกินนะคะ
รอบนี้เท่าไรรอบนี้เท่าไร เออ ค่ะ
เอาเป็นว่าเท่าที่รู้อ่ะคุณจ๊ะเขาเปย์คุณพ่อคุณแม่เขาทุกเทศกาลอยู่แล้วนะคะ
โอ้โฮเป็นปึกเลย ใช
ไม่เฉพาะแต่วันแม่นะคะแล้วก็ไม่ได้ให้เงินอย่างเดียวนะ
่ อืม
จ้ะ
ให้ความสุขให้ความรักคุณพ่อคุณแม่ด้วยถือว่าเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
อืม ค่ะ
จัดการดูแลชีวิตตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้สุดยอดมากๆค่ะ
อืม ค่ะ